สาวพิมพิมประภา มีแฟนแล้วล่ะค่ะ มีแฟนเป็นนักธุรกิจเหตุไม่เปิดตัวเพราะฝ่ายชายยังไม่ชินกับการถูกแซวพิมพิมประภาตั้งประภาพรที่ตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูเนี่ยคบกับแฟนหนุ่มนอกวงการล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจได้ฟังกันแล้วล่ะค่ะ ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ทำการเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะ โดยการได้รับช่อดอกไม้สีขาวพร้อมกับการดินเนอร์ ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่เปิดตัวสาวพิมเผยว่าเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกสะดวกแบบนี้ ส่วนฝ่ายชายเองก็ไม่เล่นโซเชียลไม่ชินกับการที่ต้องมาโดนแซวเอาเป็นว่าทางทีมงานเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยล่ะค่ะ